คือ คุณอยู่กับ eurokung นะครับผมน้องผมเองคุณเฮงแล้ว ต่อไปเราจะถ่ายทอดการอาบน้ำหมาครับ โอเคไปดูกันเลยครับเอาละครับนี่หมาผมตุ๊กกี้เอาละอาบน้ำให้มันเย่ขี่ม้า เย่ขี่ม้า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  ขี่ม้า ขี่ม้าเอ้ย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 ถีบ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  น่ารักอ่ะน่ารักเหรอ ขอสายยางนะครับขอสายยางหน่อย ยางหน่อย สายยางหน่อยกี่เตรียมตัวตาย เตรียมตัวตาย
พอแล้วนี่
เอาหน่อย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 เตรียมตัวตายกี่เตรียมตัวตายเตรียมตัว เฮ้ย เฮ้ย
พอแล้วนี่เปียกหมดแล้วยังบอกว่านี่เปียกหมดแล้วไง
นี่คือสุนัขพันธุ์โกลเด้นนะครับ เย้ขี่มาอีก วู้
น่ะเน็ตไม้วิ่งหนีแล้ว
วู้ มันจริงๆถีบมาอีกรอบเอ้ยถีบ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  เอาละครับต้อง
ไปเอาเชือกมาผูกก่อนไปเอาเชือกมาผูก
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปเร็วๆลูก
ต้องขอโทษจริงๆต้องขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้ยินไหมแม่บอกให้เอาเชือกมันไปไหนล่ะ
ขอโทษด้วย
ฮะ
ฮะ
เชือกมันไปไหน
แป๊บ เดี๋ยวขอน้ำไงขอน้ำหน่อยอ้าวโรยน้ำใส่กล้องโรยน้ำมาใส่กล้องใส่กล้องหน่อยโอเค ไม่โดนเลย
เอาไว้ไหนล่ะเชือกมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงดิขอถ่ายรายการเสร็จก่อน
มันจม
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ